สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดียาม สายๆนะครับผม 10 โมง 11 โมงนะครับ วันนี้ผมก็เมื่อวานผมให้ จ้างคนนะครับ มาตัดหญ้านะครับผม ส่วนที่ผมซื้อใหม่นะครับ ส่วน ที่ผมซื้อหญ้าใหม่นะครับ ที่บอกนะครับผม นี่ครับจะเป็น หญ้าที่ผมซื้อนะครับ นี่ครับ เพราะว่าผม จะ ทำการปลูกหญ้าอีกนะครับ เพิ่มอีกนะครับ เพราะว่า กลัวมันไม่พอกินนะครับ ช้างครับ เพราะว่าเขาตัวใหญ่ด้วยครับ แต่ผมปลูกได้ประมาณ5ที่แล้วครับ5สวน สวนผมเองก็สวนคุณตาด้วยครับสวนผม4สวนคุณตา1ครับ ก็เยอะอยู่ครับ <coughs> ขอโทษนะครับ วันนี้ผมก็มาเอา ใบหญ้านะครับ พวกยอดหญ้านะครับ พวกใบครับ เอาไปให้เขากินช้างนะครับ นี่ครับ จะเป็น ต้นลำไยด้วยครับ ผมเห็นแล้วก็ บอกคุณแม่ว่าไปไถที่นาครับ ปลูกอีกสัก2ไร่ดีไหม เพราะว่า ดีกว่า เราว่างๆอยู่เฉยๆครับลำบากก็ลำบากครั้งเดียวอย่างนี้ครับผม อันนี้ครับเป็นอันนี้เป็นตอมันนะครับตอเวลามันขึ้นครับ เราก็ปอกอย่างนี้เสร็จเราก็ไปเอา พวกเศษหญ้านะครับ เอาพวกเศษหญ้าเอามาโปะไว้ข้างบนแล้วก็เอาน้ำ ลดให้มันแบบออกรากนะครับ พอออกรากเสร็จเราก็ทำการไปปลูกนะครับผม เพราะว่าปลูกไว้เยอะๆยิ่งดีครับผมว่า ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านก็เขา กินอยู่ครับแต่กินไม่ค่อยอิ่มครับผมก็ คิดไปคิดมาผมคิดเองนะครับ เราปลูกไว้เราก็มีช้างมีวัว ก็ปลูกไว้ให้มันกินไม่ดีหรอกครับ เพราะว่าดีกว่าเราอยู่เฉยๆเราก็มีงานทำอยู่ด้วย ดูแต่ช้างอย่างเดียว อย่างเราทำงานก็ เราต้องไปดูช้างอีกไม่มีเวลาทำงานครับ ก็เลยจ้างคนมา ตัดมาปอกเปลือกออกนะครับผมใบออก ผมก็มาเอาใบเมื่อวานเอามาเอาใบเหมือนกันครับ ไอ้ข้างหน้านี้เป็นที่ของผมครับผม ที่ของคุณแม่ครับ ยาวไปถึงนู่นครับ ตรงต้นไม้สุดนั่นนะครับ ประมาณ2ไร่เกือบ3ไร่ อันนี้ผมปลูกใหม่ครับเพิ่งมาถึงก็ปลูกเลยครับ ก็ยาวอยู่ครับ อันนี้ลงทุนเยอะอยู่ครับส่วนนี้ครับ แต่สวนลงทุนเยอะครับ เกือบหมื่นก็มีครับ แต่สวนครับ ก็เงินเก็บเงินใช้ก็หมดไปหมด ปลูก 4-5 สวนครับ ก็ทำไงได้ครับ ถ้าเราซื้อเขาก็ซื้อตัดได้ครั้งเดียวครับ แต่เราก็ปลูกไว้ที่ของเราเอง อย่างน้อยเราตัดพอเกิดใหม่เราก็ได้ตัดอีก เราไม่ต้องแบบลงทุนเยอะนะครับ ลงทุนครั้งเดียวก็ตัดได้2 ปี อย่างนี้ครับ โอ้ก็เรามีช้างครับผม เราไม่ ปลูกหญ้าไว้แล้วเราจะเอาหญ้าที่ไหนให้เขากินนะครับ ทุกวันนี้ก็ หาหญ้ายากด้วยครับ ผมก็ พลอยไปลำบาก ไปด้วยกันนะครับผม ก็ทั้งคนและช้างก็ช้างตกงานว่างงานนะครับก็ธรรมดาครับ เราในเมื่อเรามาถึงจุดนี้เราก็สู้ไปด้วยกันครับ กับน้องๆช้าง อย่างน้อยเราก็มีกันและกันอยู่ด้วยกันเสมอครับ มีกินมีทุกข์มีสุขร่วมกันครับ อันนี้ก็ยังไม่ปอกเปลือกนะครับ วันนี้พัฒนาหมู่บ้านนะครับก็รอให้ ไอ้คนที่ผมจ้างนะครับ มาช่วย ปอกไว้ให้ครับ พอปอกเสร็จผมก็เอาขึ้นไปวางไว้ ก็น่าจะ ที่นั้นน่าจะประมาณ2 ไร่เนี่ยครับ ก็ ถูกแล้วครับที่ผมซื้อตรงนี้ครับเพราะว่ามันไม่ไกลจากบ้านผมนะครับ ก็ ถึงแพงก็ช่างครับแต่เราก็สะดวกสบายในการไปตัดหญ้า อีกอย่างถ้าเราเจอต้นใหญ่ๆอย่างนี้เราก็ไว้ปลูก ไว้สืบพันธุ์ต่อไปครับ ปีหน้าเราอาจจะปลูกเพิ่ม ปลูกในที่นาเยอะว่างครับของพ่อของแม่กับ ของตาครับ นี่ใบเขาเอาไปให้เสาห้ากับน้องปุ้มปุ้ยกินนะครับ ก็ วันนี้ก็ยังไม่เสร็จภารกิจนะครับ ก็วันนี้ก็จะเอาหญ้าไปลงไว้อีก 2-3 กองนะครับเอาไว้รอปลูกนะครับ ท่านใดดูคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งครับที่ FC ช่วยเหลือ อาหารให้ช้างนะครับผม แล้วก็ ช่วยเหลือ พันหญ้านะครับที่พี่ ผมก็ <laughs> ลืมขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมก็วันหนึ่งสมองคิดมากคิดแต่เรื่องหญ้าหาหญ้าให้เขาครับ ตื่นมาผม ขนาดลูกผมปล่อยให้แฟนดูเลยครับกับคุณแม่ครับ แต่เรื่องช้างนี่ผมต้องดูแลกับเองนะครับไม่ใช่ว่า ต้องให้แฟนให้แม่มาคอยกำกับนะครับ ผมต้องหาทางครับต้องหาหญ้าวิ่งหาหญ้าวันหนึ่ง กว่าจะได้หญ้าวิ่งไปหาซื้อนะครับ ก็นานครับไปบางครั้งก็เกือบเที่ยงกว่าหาหญ้าได้ครับ เราไปขอซื้อเขาตามหมู่บ้านครับ ถ้า งบเราน้อยเราก็ซื้อไกลๆครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ผม ก็ หางบมาครับผม มาซื้อ อีกครับผม ถ้าปลูกไอ้ส่วนนี้ปลูกหมดนะครับก็ตัดหมดก็ ไอ้ตอนแรกว่าผมจะเก็บไว้กินนะครับ แต่ผมเห็นต้นหญ้ามันสวยนะครับผมก็เลยอยากปลูกอีก ปลูกถ้าลำบากลำบากครั้งเดียวไปเลยครับต้อง แบบ ทำเหมือนเล่นนะพอเวลาถึงฤดูแล้งเราก็ ฤดูนั้นมันหาหญ้ายากเรา ก็ได้แบบแบ่งภาระหน่อยครับถึงฤดูแล้ง จากเราไปไกลๆแล้วก็อยู่แต่ในบ้าน ครับผม ว่าดูแล้งมันจะร้อนเร็วครับผม ถ้า อากาศร้อนก็ตัด หญ้าลำบากเหมือนกันครับคนคนเดียวก็จะเต็มรถกระบะนะครับ มีคอกด้วยครับ ยากอยู่ครับ ผมก็เลย ทำการปลูกเพิ่มอีก ท่านใดอยาก ติดต่อสอบถามหรืออยากจะช่วยเหลือ อาหารช้างก็ได้ครับผมหรือว่าจะ ซื้อกล้วยมาฝากซื้ออ้อยมาฝากก็แล้วแต่ครับผมก็น้องเสาห้าน้องปุ้ยน้องพลอยน้องน้ำโชครับ เสมอครับผมยินดีต้อนรับเสมอครับ โอ้นั้นแค่นี้ครับผมจะได้แบก ยอดหญ้าใบหญ้าขึ้นรถ ใสครับผมรถเข็นนะครับเอาไปให้น้องเสาห้าน้องปุ้ยกินนะครับ คำพูดใดที่ผมพูดผิดเนื้อ พูด ผิดไปก็ขอโทษขออภัยทุกท่านไว้ตรงนี้ด้วยครับผมทุก ขอ ไออันนั้นแค่นี้ครับสวัสดีครับ